กี้ไม่เห็นศพใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มาม่าเป็นกระทุง
ก็เพราะว่าเธอน่ารัก
ผมอยากชนะ ผมเป็นโดโด
ไปแล้ว
ศพใคร
เอาแล้ว
พี่
มาม่า มาม่าโดน
มาม่าอมใครไปอ่ะ
มาม่าโดนอม
เอาเหรอ เฮ้ย
มาม่า
พี่ฟัง
ใครอมมาม่า
ผมเตะศพ ผมเดินไปแล้วผมเตะศพอะ
เมื่อกี้เราอยู่กับใครบ้างวะ
อุ้ยเมื่อกี้เราอยู่กันเยอะมากแล้วใครอมมาม่าไปวะ
เดี๋ยวเอา ศพเมื่อกี้เราอยู่กับใครมีใครอยู่กับเราบ้างวะ
เยอะเลยจำไม่ได้อ่ะ
เพียบอะเพียบอะ
เหมือนจะอยู่
เมื่อกี้เราเดินไปฝั่งเขาแล้วเราก็เดินมาแล้วเราก็เตะศพ
มีจอร์จเจนลีน มีแซม
เด็กสีดำแล้วก็มีไอซ์มีม่วงนะ
ใครที่อยากดูไลฟ์สดแบบสนุกๆ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย มาจอยกันนะ